100%ค่ะ เป็นของออมค่ะ แต่น่าจะต้องแบ่งให้คนนี้แล้วล่ะ
อัปเดตล่าสุดนะคะ เรื่องราวของดาราสาวออมสุชาค่ะ กับประเด็นดราม่าเรื่องที่เจ้าตัวนะคะ ถูกกล่าวหาถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับการฮุบบริษัทหรือว่าฮุบกิจการนะคะทุกคน โดยในวันนี้ค่ะแบบล่าสุดเลยนะศาลได้นัดไกล่เกลี่ยและจบกันด้วยดีค่ะ โดยทางดาราสาวออมสุชานะคะ ซื้อหุ้น 48% ไปในราคา 25 ล้านค่ะ ตอนนี้นะคะทางออมสุชาค่ะเป็นเจ้าของ fleen beauty นะคะแบบ 100%แล้วค่ะ ซึ่งตามข่าวนะคะได้บอกว่าทั้งสองฝ่ายใช้เวลาในการคุยและไกล่เกลี่ยสำเร็จเนี่ยใช้เวลาไปถึง 9 ชั่วโมงนะคะทุกคนสรุปแล้วนะคะก็คือออมได้ซื้อหุ้นจากคุณพรีมนะคะที่มีหุ้นอยู่ 48% มาในราคา 25 ล้านบาท เท่ากับตอนนี้ออมถือหุ้น 100% ค่ะ คดีอื่นๆก็ถอนฟ้องหมดนะคะ และวันนี้ทางดาราสาวออมสุชาค่ะ ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ อัปเดตความคืบหน้าของประเด็นดราม่าเรื่องธุรกิจล่าสุดนะคะ ซึ่งได้ไกล่เกลี่ยจบลงด้วยดีแล้วนะคะ สรุปเป็นข้อๆได้ดังนี้ค่ะ ทางทนายค่ะให้สัมภาษณ์ว่าทั้งสองฝ่ายต่างจบลงกันด้วยดี และเราก็ได้สิ่งที่เราต้องการ และเขาก็ได้สิ่งที่เขาต้องการอย่างเหมาะสม ความต้องการของออมคือออมอยากซื้อหุ้นเขาในราคาที่เป็นธรรม โดยมีการตกลงซื้อหุ้นของคุณพริม 48% เป็นเงินจำนวน 25 ล้านบาท ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ออมยินดีจะจ่าย และตัวเขาก็ยินดีที่จะขาย ตอนนี้ฟลีนเป็นของออม 100% แล้วสำหรับออมคือออมเหนื่อยมาก และเป็นทางออกที่ดี อยากไปทำงานต่อแล้ว ออมอยากเดินหน้าต่อ ตอนนี้ทุกคดีที่ต่างฝ่ายต่างฟ้องกันก็จบลงทุกคดี มีการตกลงยอมความกันหมด ตอนนี้ไม่มีคดีอะไรต่อกัน หลังจากจบรายการทางพี่หนุ่มเห็นออมร้องไห้ พี่หนุ่มทักหาออมเลย เป็นห่วงว่าออมโอเคไหม และออมอยาก defend ให้พี่หนุ่มกับทนายแก้วที่คนว่าพี่เขาไม่เป็นกลาง ซึ่งจริงๆออมไม่รู้สึกแบบนั้นเลย ที่พี่เขาถามเพราะพี่เขาพยายามทำความเข้าใจ ส่วนที่อาจารย์ตรินออกมาโพสต์ขอโทษ ออมไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว เพราะออมไม่อยากมาโฟกัสกับการไม่พอใจคนนั้นคนนี้ อยาก move on จากสถานการณ์ตรงนี้